โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมูเอฟเน็ตเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาขายตัวหนึ่งดอกเขียวครับ ในราคา เอ่อร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าสิบ wallet นะครับ อืม ก็เงินเยอะดีนะครับ อันนี้เหลือเจ็ดชั่วโมง ก็คนที่ซื้อก็เอาไปเล่นได้นะครับ มันมันคุ้มนะ มันคุ้มตรงเงินมันเยอะนะครับ ก็ถ้าผมว่าไม่น่าจะโดนนะ เดี๋ยวผมจะเล่นสักตาดูก่อนวะ เอ้ากำลังจะลงไปช่วยข้างล่างเลย มา นะครับ ก็เล่นแบบจังหวะที่แบบคน คนเขากดเข้ามาดูนะครับ แล้วแบบคนเขากดกันแล้วอะเราค่อยกดเข้ามาเล่นนะครับ ตายครับ โอ้ยเฮีย ยังโหด เออเอ้ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะตัวดอกนี่ผมได้แต่ตัวดอกเฉย ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ช่วงนี้สูงสิงอยู่กับดาว สวยว่ะ อุ้ย คม คมโพด ตายไปครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ผมก็ เหี้ยอะไรเนี่ย ผมก็ให้ดูประมาณนี้ครับ ร้อยห้าสิบวอลนะครับ ใครสนใจก็ ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกันเนาะ โอเค ลดราคาได้นะ น่าจะลดได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองคุยกันอีกทีนึง ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ